นี่หลังจากจบการแข่งขัน True AF9 น้องๆนักล่าฝันทั้ง 12 คนก็ทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเมื่อวันก่อนนักล่าฝันได้พบปะแฟนคลับที่บ้านแมกโนเลียซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นกันเลย
เรื่องอะไรฉันจะแฉนะ
พวกเราทุกคนรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เจอกับแฟนคลับที่โหวตให้พวกเราเนี่ยเป็นครั้งแรกแบบใกล้ชิดเลยค่ะก็มีการถ่ายรูปแล้วก็มีโชว์เล็กๆน้อยๆเนาะสนุกสนานมากมาย
บรรยากาศดีมากๆแฟนคลับเขารู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่เขามอบให้จริงๆครับ
เขาให้การตอบรับพวกเราดีมากหลังจากขนาดจบซีซั่นแล้วค่ะ
รอบกลางวันรอบ
ใช่ค่ะใช่เต็มทุกรอบเลย
ชีวิตเป็นไปไงก็แบบ จากคนธรรมดา คนหนึ่งครับแล้วแบบมีแฟนคลับมามากมาย มาแบบคอยตามซื้อของให้อะไรเงี้ยมันก็แบบดีใจครับ
ประสบการณ์ที่เราได้รับภายในบ้านนะครับตลอดทั้งเวลา 3 เดือนกับ 3 อาทิตย์เต็มๆกับพวกเรานะครับพร้อมถึงเราก็อยากจะทำเนี่ยในสิ่งที่เราได้รับมาเนี่ยเราก็อยากจะส่งต่อให้กับ แฟนๆของเรานะครับ
ถ้าแฟนๆรักในผลงานของเราเราก็มีแรงบันดาลใจที่จะทำให้มันดีขึ้นไปอีก
และเมื่อวานนี้นักล่าฝัน True AF9 ทั้ง 12 คนก็ได้ทำกิจกรรม AF Meet and Greet กับธนาคารกรุงศรีอยุธยา ที่งานนี้แฟนคลับของน้องๆทั้ง 12 คนมาร่วมเล่นเกม รวมทั้งร่วมประมูลตุ๊กตาหมีพร้อมลายเซ็นของนักล่าฝัน เพื่อนำเงินไปทำบุญช่วยเหลือเด็กผู้ด้อยโอกาสด้วยค่ะ
พี่หวานอยู่ใต้โซ่รู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันที
กิจกรรมวันนี้จริงๆก็คือมีชื่อกิจกรรมว่ากรุงศรีเรนเจอร์ก็มีไอเดียมาจากว่าบ้านของเราเนี่ยเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่น เขาก็เลยดีไซน์เกมมาแบบว่าให้เป็นออกแนวญี่ปุ่นนิดนึงค่ะใช่ออกเป็นแบบว่าแกพูดถูก เป็นแนวฮีโร่แบบว่าอะไรอย่างงี้
สนุกค่ะเพราะมันไม่ใช่แค่ Meet and Greet ธรรมดา มันเป็นการเล่นเกมแบบ
ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นระหว่างเรากับแฟนคลับค่ะก็แบบเกิดความอบอุ่นมากขึ้นค่ะใช่
ใช่แล้วบางทีเนี่ยในกลุ่มของพวกเราเนี่ยก็จะมีแฟนคลับของทุกๆคนใน 12 คนเราก็จะได้รู้จักเพิ่มมากขึ้นจากที่ตอนแรกเขาอาจจะติดตามคนคนเดียวแล้วก็มีเวลาถ่ายรูปกับแค่คนคนนั้นแต่อันนี้คือเขาจะได้มาคลุกคลีกับพวกเราแล้วก็รู้จักกันมากขึ้นค่ะ
เรียกว่างานนี้แฟนคลับและนักล่าฝันได้ความสุขกลับไปนอนกอดกันอย่างทั่วหน้าเลยนะคะ